สวัสดีพี่ๆทางช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับมาพบกับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆสามคู่เน้นๆนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์นะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม วี ไอ พี กันก่อนนะครับที่ผมให้ไว้เมื่อคืนนะครับเป็นบอลเต็งหนึ่งบินสเต็ปสาม หนึ่งบินครับบอลเต็งนะครับผมให้กดไปที่โอฮิกกินในราคาเสมอนะครับผลประกอบการคู่นี้จบไปที่หนึ่งประตูต่อสามนะครับจบแบบนี้นะครับก็กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับส่วนบินสเต็ปสามนะครับผมให้กดไปที่กิมนาเซียพาราต้านะครับที่ราคาเสมอนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับจบไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนตัวที่สองนะครับผมให้กดไปที่ซานตาเฟ่โบโกตานะครับในราคาเสมอนะครับผลประกอบการคู่นี้จบไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับผมให้ต่อไปที่อินเตอร์นาซิยองนาวในราคาปอปอนะครับผลประกอบการคู่นี้จบไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับบินสเต็ปสามนะครับวันนี้นะครับผมเข้าไปสองนะครับแล้วก็เจ้าไปหนึ่งนะครับยังไงก็ยังมีกำไรให้พี่ๆในกลุ่มอยู่ดีนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ็ด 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 นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับผมรับประกันนะครับว่าพี่ๆเข้ามาแล้วนะครับพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้คัดมาให้สามคู่เน้นๆนะครับมาเริ่มที่คู่แรกนะครับจะพาไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างบาเยิร์น มิวนิคนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นบาเยิร์น มิวนิคนะครับที่เอาชนะไปได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดและแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับบาเยิร์น มิวนิคออกไปเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านบาเยิร์น มิวนิคนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของบาเยิร์น มิวนิคนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สี่นัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับบาเยิร์น มิวนิคนะครับออกไปเยือนโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตนะครับชนะกลับออกมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของบาเยิร์น มิวนิคนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในรังเหย้าของบาเยิร์น มิวนิคกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอาบวกนะครับชนะเอาบวกไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาเลมาเนียนะครับเอาชนะอาเลมาเนียไปได้สี่ประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนโบรุสเซียมึนเช่นกัดบัตนะครับชนะกลับออกมาได้ศูนย์ประตูต่อสามนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับออกสตาร์ทได้ร้อนแรงเหมือนเคยนะครับสำหรับแชมป์เก่าทีมนี้ด้วยการฟาดชัยชนะมาสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามนัดสำคัญนะครับโทมัสทูเคิลกุนซือมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆแต่มีข่าวดีให้ชื่นใจเล็กน้อยนะครับเนื่องจากยามาลมุสลานะครับแนวรุกดาวรุ่งกลับมาอยู่ในช่วงเร่งความฟิตกลับมาอีกครั้งหลังได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงไปตั้งแต่เกมแรกของฤดูกาลนะครับคาดว่าการจัดทัพวันนี้นะครับยังจะเลือกใช้งานนักเตะหน้าเดิมๆลงบู๊ด้วยการส่งแฮร์รี่เคนนะครับศูนย์หน้าคนสำคัญนะครับที่ซัดไปแล้วสามประตูจากการลงเตะสามนัดนะครับรับหน้าที่ยืนค้ำเดี่ยวตามเดิมนะครับโดยมีสองแข้งเมืองเบียร์อย่างเลรอยซาเน่กับโทมัสมิลเลอร์นะครับคอยสอดแทรกขึ้นมาพังประตูช่วยอีกแรงนะครับหลังเมื่อกลางสัปดาห์นะครับทั้งคู่ยิงประตูในนามทีมชาติมาสดๆร้อนๆนั่นเองนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นของเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโกจะใช้เป็นสเวนอุลไลนะครับส่วนสี่แบ็กโฟร์ใช้เป็นนุสซามาลาซาอุยนะครับคิมมินแจนะครับดาโยอุปามาเกโนนะครับอัลฟอนโซเดวิสนะครับส่วนสองกลางรับจะใช้เป็นโยชัวคิมมิดนะครับเลออนกอเลกานะครับส่วนสามกลางรุกใช้เป็นเลรอยซาเน่นะครับโทมัสมุลเลอร์นะครับคิงเล่โคมันครับส่วนกองหน้าตัวเป้าจะใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับจะมาบอกว่าปีนี้มาดีโคตรๆก็ไม่แปลกใจนักนะครับเนื่องจากชาบีอลองโซนะครับพาลูกทีมฟาดชัยได้สามนัดเหมือนกันนะคู่แข่งแถมยิงประตูได้เสียดีกว่าด้วยนะครับทำให้พวกเขานำเป็นจ่าฝูงตอนนี้นะครับด้านความพร้อมนะไม่มีอะไรต้องกังวลเช่นเคยนะครับแถมมีข่าวดีให้ชื่นใจเสียด้วยนะครับเพราะจะได้ตัวอาร์มินาลีนะครับแนวรุกวัย ยี่สิบหก ปีพ้นโทษแบนกลับมามีชื่ออีกครั้งนะครับหลังเจ้าตัวค้างโทษแบนยาวมาจากซีซั่นก่อนนะครับและคาดว่านัดนี้นะครับจะอยู่ในซุ้มมานั่งสำรองไปก่อนนะครับเพราะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับในวันนี้จะเลือกใช้งานหน้าเดิมลงบูต่อเนื่องนะครับนำทัพโดยวิกตอร์โบนิเฟสนะครับหัวหอกตัวใหม่ที่ย้ายมาก็ไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวด้วยการกระทุ้งไปแล้วสี่ประตูนะครับจากการลงเตะไปแล้วสามนัดนะครับบรรจุกระสุนตามเดิมนะครับโดยมีฟอเรียนเวียสนะครับกับโยนาสฮอปมันนะครับพร้อมหน้า support อีกแรงนะครับส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโกจะใช้เป็นลูคัสฮาเดฟกี้นะครับส่วนสามแบ็คโพใช้เป็นออดิลองคอนชูนูนะครับโยนานดานะครับเอ็งมองตับโซมบ้านะครับส่วนสี่กลางลูกใช้เป็นเยเรมี่เฟมปองนะครับเอเชนเกลปาลาซิออสนะครับกานิชากาอเล็กกิลมันโดนะครับส่วนสองกลางลุกใช้เป็นฟอเรนเวียสนะครับโยนัสฮอฟมันนะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นวิกตอร์โบนิเฟสนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สามลูกครึ่งนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่าอยู่ที่ หนึ่ง จุดห้าห้า นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สี่จุดหกแปด นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อย่างไม่ต้องสงสัยเลยละครับเนื่องจากเป็นการเจอกันของสองทีมที่คว้าชัยได้สามนัดนะครับและเชื่อว่านัดนี้นะครับสู้กันสนุกแน่ๆนะครับโดยขอเข้าทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับก่อนด้วยผลงานที่คว้าเก้าแต้มเต็มนะครับแถมเกมรุกยิงประตูได้เป็นว่าเล่นนะครับทำให้พูดได้เต็มปากนะครับว่าซีซั่นนี้นะครับจะเป็นหนึ่งตัวแปรสำคัญนะครับหรืออาจจะเป็นทีมที่เข้ามาลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวแน่นอนแน่ๆนะครับอาจจะเร็วเกินไปหน่อยนะเพราะเป็นช่วงต้นซีซั่นนะครับแต่ผลงานแบบนี้นะครับยังไงก็มองข้ามไปไม่ได้จริงๆนะครับขณะที่เสือใต้นะครับเจ้าถิ่นผลงานแบบนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับพวกเขานะครับแต่สิ่งที่ทำให้นัดนี้พิเศษก็คือการเจอคู่แข่งนะครับที่ปีนี้หวังจะขึ้นมาเทียบเคียงพวกเขานะครับจะมีวิธีรับมือยังไงนะครับแม้ภาพรวมจะได้เปรียบนะครับแต่คงไม่ง่ายนะหากจะกินนิ่มในวันนี้นะครับผมขอลองไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับในราคาหนึ่งลูกนะครับผมขอฟันธงนะครับคู่ที่สองนะครับจะพาไปลุยศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างราโยบาเยกาโน่นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาราเบสนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีสองนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับราโยบาเยกาโน่เอาชนะอาราเบสไปได้สามนัดนะครับและแพ้อาราเบสไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับราโยบาเยกาโน่ออกไปเยือนอาราเบสนะครับแพ้ให้กับอาราเบสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับราโยบาเยกาโน่นะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของราโยบาเยกาโน่นะครับเอาชนะไปได้สองนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดออกไปเยือน เอ ดี อัลคอคอนนะครับเสมอกันมาได้สองประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของราโยบาเยกาโน่นะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในรังเหย้าตัวเองของราโยบาเยกาโน่นะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไปศูนย์ประตูต่อเจ็ดนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับอาราเบสนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของอาราเบสนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับชนะบาเลนเซียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของอาราเบสกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับเอาชนะคู่แข่งมาได้หนึ่งนัดแพ้ไปสี่นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนเกตาเฟ่นะครับแพ้ให้กับเกตาเฟ่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับราโยบาเยกาโน่นะครับภายใต้การทำทีมของกุนซือฟรานซิสโกนะครับผลงานในลีกช่วงหลังนะครับไม่ดีแพ้มาสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับส่วนสภาพความพร้อมของเกมในวันนี้นะครับมีรอเช็คความฟิตของโคเซ่โปโชนะครับแค่รายเดียวนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับแดนกลางจะวางเป็นปาติซิสนะครับกับออสการ์บาเลนตินะครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างลาดี้เอ็นเดกานะครับและลาอูเดโตมัสนะครับที่จะจับคู่กันล่าตาข่ายในเกมวันนี้นะครับส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของราโยบาเยกาโน่นะครับที่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นสเตโรดิมิทรีเยฟสกี้นะครับส่วน สี่ แบ็กโฟนะครับใช้เป็นอีวานบันอิลูนะครับฟอริยองเลฮวนครับอาริดาเน่นะครับเอนันเดสนะครับปาชาเอสปิโนนะครับส่วนสองกลางรับนะครับจะใช้เป็นอิซี่ปาราซอนนะครับออสการ์บาเลนตินะครับส่วนสามกลางลุกจะใช้เป็นปาเตซิตนะครับอาบาโลกาเซียนะครับเลนดี้เอนเดกานะครับส่วนกองหน้าตัวเป้านะครับจะใช้เป็นลาอูเดโตมัสนะครับมาดูทางด้านฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับอาราเบสนะครับภายใต้การทำทีมของลุยกาเซียนะครับผลงานในลีกสี่เกมแรกนะครับชนะสองและแพ้สองนะครับโดยสภาพความพร้อมของเกมในวันนี้นะพวกเขาจะขาดจูเลียนซิเมโอเน่นะครับที่บาดเจ็บแค่เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับด้านการจัดทัพนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับแดนกลางจะวางเป็นคอนกูริดี้นะครับอันโตนิโอเบลโก้นะครับและอังเดเกบาร่านะครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอิเกกาเซียนะครับลงล่าตะข่ายในเกมวันนี้นะครับส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของอาราเบสนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นอันโตนิโอซีเบล่านะครับส่วน สี่ แบ็กโฟนะครับจะใช้เป็นอันโดนีโกบาซาเบลนะครับอเล็กซานเดอร์เซลดานะครับลาฟามารินนะครับรูเบนอูดาเต้นะครับส่วนสามกองกลางใช้เป็นอันโตนิโอบาโกนะครับหลุยลิโอคานะครับคอนกูริดี้นะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นอังเดเกบาล่านะครับชาเบอากาอินนะครับแล้วก็อิเกกาเซียนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านราโยบาเยกาโนเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สามจุดเก้าเก้า นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านราโยบาเยกาโนนะครับผลงานสองเกมแรกสุดย่ำแย่นะเพราะแพ้รวดทั้งสองเกมนะครับแนวรับละหลวมนะครับเสียไปถึงแปดประตูนะครับและยิงประตูใครไม่ได้อีกด้วยนะครับขณะที่ทีมเยือนอาราเบสนะครับเก่งแค่ในบ้านเท่านั้นนะครับแต่เกมเยือนย่ำแย่สองนัดแรกแพ้รวดสองนัดเลยนะครับเรทราคาเปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับแนะนำอยู่ฝั่งรองดีที่สุดนะครับเพราะฟอร์มของทั้งคู่ห่วยใกล้เคียงกันนะครับเกมนี้ดูทรงคงสูสีแน่ๆนะครับแนะนำนะครับอยู่รองดีที่สุดนะครับมองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับผมขอฟันธงนะครับรองไปที่อาราเบสในราคาครึ่งลูกนะครับคู่ที่สามนะครับคู่สุดท้ายนะครับจะพาไปลุยศึกลีกเอิงนะครับเป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนีสนะครับคู่นี้นะครับจะลงเตะกันในเวลาตีสองนะครับมาดูที่ผลงานการพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอาชนะไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดและแพ้ให้กับนีสไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับออกไปเยือนนีสนะครับชนะกลับมาได้นะครับศูนย์ประตูต่อสองนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราส่งเกมอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับ มาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สามนัดเสมอไปสองนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนโอลิมปิกลียงนะครับชนะโอลิมปิกลียงมาได้หนึ่งประตูต่อสี่นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในรังเหย้าตัวเองของปารีสแซงต์แชร์แมงกันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของรองนะครับชนะรองไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านตัวเองนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนนี้กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดของนี้นะครับชนะไปหนึ่งเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตาร์บุกนะครับชนะสตาร์บุกไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของนี้นะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดเสียไปสามนัดนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนของนี้กันบ้างนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับออกไปเยือนลอริยองนะครับเสมอมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอัตราการชนะนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการทำเงินอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราสูงของเกมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งนะครับทำเงินไปหนึ่งนัดเสียไปสี่นัดนะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมกันบ้างนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะขาดผู้เล่นอย่างเพเนลอิมเพมเบ้นะครับนูโน่เมนเดสนะครับและนอร์ดี้มูกิเล่นะครับการหลังและคีลีคังอินนะครับและมาโกอเซนซิโอนะครับกองหน้าที่เจ็บนะครับขณะคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับดาวยิงประจำทีมนะที่มีปัญหาที่เอ็นซาเบลนะครับจนพลาดเกมอุ่นเครื่องกับเยอรมันนัดนี้นะครับต้องรอทดสอบความฟิตนะครับแต่คาดว่านะครับจะหายทันนะครับลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม นะครับสามประสานกองหน้าจะเป็นมุสซาเดมเบเล่นะครับกอนซาโลรามอสนะครับและคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับหรือถ้าคิเลียนเอ็มบัปเป้หายไม่ทันนะครับอาจจะเป็นลาดันโคโลมูอานี่นะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของฝั่งปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นจารุจิดอนนารุมานะครับส่วนสี่แบ็คโฟใช้เป็นอาชาร์ปอาคิมี่นะครับมาคินยอสนะครับมิลานสกิเนียนะครับลูก้าเอ็นนองเดสนะครับส่วนสามกองกลางใช้เป็นวาเลนซาอีเอเมรี่นะครับมานูเอลอูกาเดนะครับวินตินโยนะครับอุตมันเดมเบเล่นะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นกอนซาโลรามอสครับคีเลียนเอ็มปัปเป้นะครับมาดูที่สภาพความพร้อมของฝั่งทีมเยือนนี้กันบ้างนะครับจะไม่มีเคเฟนตูรามครับกองกลางตัวสำคัญที่เจ็บต้นขาครับแล้วก็อเล็กซิสโคลันโมลิตนะครับตัวทำเกมที่เจ็บน่องนะครับที่เหลืออยู่ในสภาพความพร้อมลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม นะครับสามผสามกองหน้านะครับน่าจะเป็นเตกองลาบอนะครับเดเลมฟอร์มี่นะครับและลามินดิยอปนะครับแผงกลางสามตัวน่าจะเป็นมอก้องซองชงนะครับยูเซฟเอนดาชีมิเย่นะครับและอิชองบูดาวีนะครับที่น่าจะลงทำหน้าที่แทนตูรามนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของนี้นะครับที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโกใช้เป็นมาตินบุนก้านะครับส่วน สี่ แบ็กโฟนะครับจะใช้เป็นยูเซฟอาชานะครับชอนแคลโตดิโบนะครับดันเต้นะครับ เมลวินบาร์นะครับส่วนสามกองกลางใช้เป็นมอกองซองชงนะครับยูเซฟเอนดาชิมิเย่นะครับดิชองบูดาวีนะครับส่วนสามกองหน้าใช้เป็นเตกองลาบอครับเตเลมมอร์ฟี่นะครับแล้วก็ลามินดิยอปนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สามลูกนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ ห้าจุดหกสี่ นะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับเจ้าบ้านนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเริ่มสองนัดแรกของฤดูกาลด้วยการเสมอกับลอริยองและตูลูสนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับสองเกมระเบิดฟอร์มเอาชนะล้องไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับและล่าสุดนะครับ ทลายถล่มลียงไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเกมรุกของเลียนเอ็มบัปเป้นะครับลงเล่นซีซั่นนี้นะครับสามเกมนะครับเป็นตัวจริงสองเกมนะครับทำไปแล้วห้าประตูนะครับส่วนทางด้านนี้นะไม่แพ้ใครหลังผ่านสี่เกมแรกนะครับแต่ชนะได้แค่เกมเดียวนะครับเกิดขึ้นในนัดล่าสุดนะครับที่พวกเขาชนะสลามบุกนะครับไปสองประตูต่อศูนย์นะครับที่นี่นะครับนี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับยิงไปสิบหกเข้ากรอบหกนะขณะที่สตาร์บุกนะแทบไม่มีโอกาสยิงนะครับ นัดนี้นะครับน่าจะสู้กันได้สนุกนะครับอย่างไรก็ตามนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับนาทีนี้ของกำลังมานะครับเกมรุกคีเลียนเอ็มบัปเป้ยังเฉียบขาดเชื่อใจได้นะครับน่าจะเป็นตัวหลักสร้างความแตกต่างนะครับให้พวกเขาชนะได้อีกครั้งนะครับผมขอฟันธงนะครับต่อไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันศุกร์ที่สิบห้ากันยายนโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆสามคู่เน้นๆนะครับก็วิเคราะห์กันไปทุกคู่แล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับ แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือพี่ๆคนไหนนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับผมนะครับรับประกันนะครับว่าพี่ๆนะครับจะได้มากกว่าเสียกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ